โอ้โหสุดยอด โอ้โหตำรวจเอาเอาดี ฮะมาได้ไงประตูปิดฮะเฮ้ยตำรวจประตูล็อกเอ้าตำรวจประตูล็อกเข้ามาได้ยังไง ตายหนึ่ง ตายสอง ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ไม่แต่มันทุเรศไปเว้ยพูดจริงๆนะฉุนเลยไม่มันทุเรศไปเว้ยมันทุเรศไปทุเรศทุเรศทุเรศเลยอะไม่มีไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลยว่ะ
ทานบุกสี่ปั๊มนม
ตำรวจสอง
มาที่หน้า
ลำนึงนะอย่ามา
กำลังไปกำลังไปตำรวจเยอะนะเว้ยไอ้บอสตำรวจเยอะตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
ตำรวจที่ไหนตำรวจที่ไหน
ตำรวจหน้า
วงไปแล้วไทยคาน
ตรงไหนนะโลฮาน
หันพี่
ยางแตกไหม
มาชนมาชนมาชน
พี่ฆ่ามันดิเออเดี๋ยวผม
เฮ้ยมึงมาคนหนึ่งมาทุบไปกูคนหนึ่งดิ
อยู่ไหนอะไหนอะหน้าคุกตรงไหน
หน้าคุกหน้าคุกตรงเส้นกลาง
ใต้ใต้สะพานไอ้
มาฟิกสุสานจากโนฟิก
เนี่ยอยู่ใต้สะพานในหลุม
จากวอไปไหนกันหมดวะ
จ้า
ฟิก
ฮะพี่ถามเนี่ยน้อง
ลงมาเทไซเมีย
ลงไปลงมาทุบคนหนึ่งเฮ้ยมีศพอยู่ยาละ
กดไว้กดไว้ ตาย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  ไม่ตายยิงหน่อยยิงหน่อย
มือเต็มเหมือนกัน
ตาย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 เอาเอาเอาพี่ต้องบอกคนในวอลว่ะ ไอ้ตำรวจมาแล้ว โอ้โหสุดยอด โอ้โหตำรวจเอาเอาดี
พยายามแต่ง
ไม่แล้วทำไมต้องไปลากในเมืองมันไม่มีคนเฝ้า
ชอนอาแปดได้นะ
มันหลุดไป
เออเดี๋ยวกูไปเฝ้าเองในเมืองไม่ต้องทะเลาะกัน
มาไปก็ได้กูไม่เกมกูไม่เกม
ลูกมึงเกมไหมเนี่ย
แข่งนะมันกำลังตีกัน
มันได้แต่ตอนไหนไม่เกมไปเด็ก
ออกก็เท่ามึงก็ต้องไปเอาศพคืน
มึงก็ต้องไปดักอ่ะหาคนไปดักหาคนไปดักด้วย
คนไปด้วย
บอกสี่นะ
ชอน ชอน
กูตีตรงที่พาวอยู่สองตัว
ตำรวจดักเส้น
อาแปดได้นะอาแปด
ในในวอล
เพื่อนที่คุกเลย
ในในวอลมึงหนักหนักไปวะไม่ออกวอลไปเรื่อยเลย
ไหนตรงตรงไหนพี่พี่พี่
โดนอะไรวะในวอลมันหายไปไหน
เล่นอยู่ไม่เป็นไรทำไมคนในวอลหาย
โดนจับหรือมันโดนอะไร
บ้านว่างบ้างจะเข้าบ้าน
ดูดีดูดีว่ามันมันน่าจะซ่อมลงซ่อมรถอะไรกัน ค่อยๆโฟกัสเทียเทียอย่าง เป็นอาทิตย์หน้ามี
ตอนแต่ว่าต้องเอาต้องเอากลับมาให้ได้นะเพราะว่าอีกแก๊งหนึ่งมาตีแล้วอ่ะพี่
โดนไล่ไหมโดนไล่ไหม ที่ไหนที่ไหน
ไอชอนไงชอนมันดักโรงพยาบาลนั้นอยู่ใน
สี่ห้าตัวแล้ว
ฟูฟูเลียดำประมูลมาอยู่มันอยู่ในเมืองนะ
บอยบอย
ไอเจอยู่ท่าไหน
อยู่ไฮเวย์เล่นไฮเวย์เดียวเลยเล่นทิ้งลายเดียว
ไอบอยอยู่อ่ะบอย ไอบอยไปไหนบอยช่วยช่วย
ใครโดนใครโดน
ใครจะเกมอาทิตย์หน้ามึงไม่พูดเลยนะ
ในเมืองเจอวันบอก
มันมีตัวรอดในเมืองนะไม่รู้ใครอ่ะ
ไอ้ใครใครใครขับรถหนีตำรวจอยู่ตรงอาเทนา
ผมผมผมบอกแล้วว่าจะกลับบ้านพี่พูดแล้ว เบาเบาเลือใครที่รถเหลืองอ่ะ
เมา
ความพี่ดักโรงพยาบาลอยู่กับใครพี่ชาย
บ้านได้มากี่ศพอ่ะ
พี่ไรหลุด
พี่ชอนพี่ชอนพี่ชอนพี่บอยพี่พี่มีพี่มีหอปะมีหอปะ
มีมีพี่มีมาสองปีเลยช่วยเพื่อนด้วย
ตามไปเลยตามไป
มึงอย่าให้ศพห้องนะเว้ยห่อมาศพมาห่อเลยนะ
ไอ้นี่ออกมาอุ้มต่อเลยนะ
มึงให้มันมันออกคุกมา
มาศพอุ้มมาเล็กพี่แซนขับชนไหมเนี่ยพี่ชาย
โรงพยาบาลมาอีกตัวเอ้ยในบอลไม่ต้องในในวอลไม่ต้องนัวดิใจเย็น
เจ้าศพบอกนะใครเจ้าศพบอกมีศพนะใครโดนจับแล้วจะอุ้มต่อ
มึงมึงฟังกูนะมึงออกคุกมาใช่ปะมึงอยู่แต่มึงอยู่มึงอยู่แต่คุกนะมึงรอ
เส้นพระรามแปดระวังนะตำรวจ
ช่วยคนอื่นนะ
เมามันไปโดนคดี
แล้วก็รถรถติดสี่คันอ่ะ
กูเสียน้ำตกอยู่
กำลังออกไปทางไอ้
ตำรวจนะอยู่ตรงไอ้
เออกู
กำลังไปบ้านกำลังไปบ้าน
มีตำรวจ
กูจะถึงบ้านแล้วนะมีคนขำไหมปะโดนฮอตำรวจเยอะจัด
พี่ชอนกำลังไปบ้านพี่ชอนลงมา
ไม่มีใครช่วยนะหรอ
ไปบ้านกำลัง
เออพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ถ้าบ้านออกไม่ได้เอาออกเอาออกนอกนอกเมืองนะ
มาฟิกมารอ
เดี๋ยวมันมันหลุดในเมืองถ้าบ้านเข้าไม่ได้หรือว่าแบบโดนในบ้าน
ล็อกตกไปละ
ยางเยอะไง
ไอเล่นอยู่แถว
มีใครเอาศพไหมมีใครเอาศพไหม
บ้านนะ
มีศพนะอยู่
เอา
ตีไว้ก่อนดิคินเดี๋ยวเพื่อนออกจากคุกก็ค่อยให้มันไปอุ้มต่อ
คิว
มันก็ดู
น้อง
ตัวนั้นตายป่ะที่มัน
ตายตายตายภูมิไปแล้ว
ฟิวอยู่ตรงอาเทน่าบ้านเรานะ
บ้านโดนนะ
ไปล็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่วนอย่างผมยังไม่ถึงใครก็ไม่รู้
ไอ้เคสได้ฉุนพี่ไรไงใช่ปะ
ตำรวจอยู่เขาสะพานคันหนึ่ง
พี่จอนฝั่งนึงมันออกอีกฝั่งนึงไปดิตามไป
บ้านตำรวจเยอะนะบ้านตำรวจเยอะนะ
ออกเขตแล้ว
ฮะมาได้ไงประตูปิดฮะ
ภาพมันไม่ตรงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยตำรวจประตูล็อกเอ้าตำรวจประตูล็อกเข้ามาได้ยังไง
ประตูมันล็อกนะ
ครับผมมันประตูเปิดครับ
ไม่ไม่ใช่ครับแต่ประตูมันล็อกอยู่เอ้า
ทะลุก่อนเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ตำรวจครับช่วยด้วยครับ
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
ตำรวจครับ
โอ้โหคืออะไรอ่ะ
เชลหน่อยชุบเชลหน่อย
คืออะไรอ่ะคุยเฮียสุดยอด
ลบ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 ได้ทีละคน
ทีละคนเอ้ยอย่าแย่งกันพี่
คนหนึ่งยิงคนหนึ่ง
โอ้โห
ยิงให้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  ยิงให้คนเดียว ยิงให้ยิงให้ยิงให้ ตรงไปพี่ตรงไป ไปยัง
โอ้คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
บูดี้บูโอ้จะตายแล้วพี่
ยิงดิ
โอ้สุดยอดเลยกูแล้วที่กูทำมาคือศูนย์เปล่าเลยดิอย่างเงี้ย โคยประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกเอ้ยประตูบ้านก็ไม่ได้พัง โคยเฮีย ได้จัดเลย
ยิงอยู่
ยิงก่อนยิงก่อนดิยิงก่อนดิ
ยิงอยู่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  จุบให้จุบให้
ตายอีก
ยิงดิ
ยิงไปดิ
ชุบพี่จางหน่อยชุบพี่จางหน่อยชุบพี่จางหน่อย
เล่จัดเลยข่วย
ชุบพี่จางหน่อยชุบพี่จางหน่อย ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเห็นปะน่ะ
กูชุบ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 ไปปัญญาไอ้ปัญญาตายโง่กูก็จะชุบมัน
ตีไปพี่ตีไปตีไป
เออเขาจะเขาจะบูทกู
เฮ้ย เจอกูดิสองร้อยเคล มาแล้วจ้า กระโดดหลอกได้ไหมเนี่ย ขอบคุณนะ ขอบคุณ ไม้สัตว์ ตายหนึ่ง ตายสอง ไม้สัตว์ใครจะห้าวอีกมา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  มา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 
ไอพี่ในห้องน้ำพวกเราตายหมดพี่
ตายหมดสี่ควาย
ห้องน้ำดิ ห้องน้ำบ้านเขาข้างใน ยังยังยังไม่หมด
ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์ ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์มาดิ
เออเออ ชุบอยู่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 เดี๋ยวรีรีรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
ชุบกูชุบ
เออรีเพื่อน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 
กูชุบกูชุบอยู่กูชุบอยู่
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน เดี๋ยวมีคนเดียวเขามีคนเดียวเขามีคนเดียวเขามีคนเดียว
นัวนี่นัวกันนี่ก็ตาย
ตายปะ
ไม่ตายสัตว์
เดียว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 
เออตายหนึ่ง
เพื่อนอ่ะ
ตาย ตาย
เฮียจ่ากูเฮียใครตีจ่ากูมารับผิดชอบเลยนะกูแจ้งความนะใครตีจ่ากูอ่ะชุดเหลืองอ่ะ
ไม่แต่มันทุเรศไปเว้ยพูดจริงๆนะฉุนเลย
อะ
ขอกินหน่อย
พูดเฮียอะไรตั้งหนาเนี่ย
ฉุนเลย ไม่มันทุเรศไปเว้ยมันทุเรศไปทุเรศทุเรศทุเรศเลยอ่ะไม่มีไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โทษค่ะ
คุย แต่ไม่เจอกูไปดิ
ออกแล้วยังเคลียร์
ไม่เจอไม้ ไม้บ้าๆ
รถสูนออกไปออกไป
โอ้โห
ไหว
ประตูไม่ได้ล็อกครับไม่ได้ล็อกเหี้ยอะไรประตูแม่งยังไม่ได้พังเลยมึงวิ่งขับวิ่งมาเฉินชิวเลยดิ
อยู่หน้าบ้านพี่หน้าบ้าน
น่าเบื่อว่ะไอ้พวกกูพูดแล้วก็เถียงนะ
หมอ
ไปขึ้นรถน้อง
เรียกหมอก่อนเรียกหมอก่อนเรียกหมอ
หมอหมอ
ไม่ระเบิด
ในวันทีที่หน้าบ้านหน่อยครับ
เธอเลยเขาขอแนะนำห้อง
ป่วย ผมก่อไปแม่งก็ไม่ช่วยงงวะ
ไม่ใครออโต้วะ ไม่ใครมันออโต้วะ มันไม่สนใจเลยเว้ยคือที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเบาอีกแล้วอ่ะ
หมอไม่มาใช่ไหมเนี่ย
คำตอบคือแบบ
ไปไปเอาถือไปคนละคน มีสามคนอ่ะ
เหนื่อยวะ
คนเองเหรอ
ใช่ใช่หมอไม่มา
กูขอดูเลย ประตูมันล็อกเว้ย มันล็อกกูเป็นคนล็อกกับมือเองทำไมมันจะไม่ล็อก เนี่ย อ่ะดูกูขับมาตั้งนานข่วย กูสาล็อกชั้นแรกแล้วอ่ะ อันนี้ประตูไม่ได้ล็อกกูกดล็อกแล้วเนี่ย เนี่ย คืออะไรมาไงอ่ะ กูล็อกแล้ว ล็อกแล้วกูเป็นคนกดล็อกเองเลยน่ะ งั้นตำรวจตรงตรงตัวนี้มันก็ต้องวิ่งเข้ามากันแล้วดิ เนี่ยล็อกเนี่ยประตูยังล็อกอยู่เลย ทุเรศ โว้ย ตัวหนีกันเลย หนีกันเลย
ไม่ให้มันเล่น ไม่ให้มันเล่น
ชุบชุบในบ้านชุบในโรงพยาบาล
เอ้าคืออะไร
ขับมาตั้งนานแม่ง
เกือบดึงแล้ว
ไม่อยากแจ้งไม่คนดูผมเล่นไม่ค่อยแจ้งบ่อยแล้ว
แล้วถ้าสองสองสี่ล่ะ
แล้วบ้านเฮดอยู่ไหมครับ